จานเบรกคดนะครับดูยังไงและแก้ไขยังไงเรามีคำตอบครับสวัสดีครับผมพบจากร้านยาง MTC พิษณุโลกเราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับวันนี้นะครับจะพามาดูเคสจานเบรกคดกันนะครับผมอ่า ส่วนเคสเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวเราถามช่างประจำเคสกันนะครับ อ่าช่างอาจครับทำไมถึงรู้ว่าจานคดครับ
เคสนี้เขาเข้ามาครับเวลาขับไปแล้วเหยียบเบรกมันมีอาการสั่นครับ
อ่าอ่าสั่นแบบไหนก็คือพอเราเหยียบเบรกแล้วเนี่ยเป็นยังไง
แต่แต่เบรกแล้วมันสั่นสั่นเลยครับ
อ่าโอเคเพราะว่าเนื่องจากเอ่อเวลาที่ผ้าเบรกน้องไปประกบกับจานเนี่ยถ้าจานมันไม่เรียบสนิทเนาะมันก็จะมีอาการสั่นกลับมาที่เท้าใช่ไหม โอเคขอบคุณช่างอัดมากครับวันนี้อ่า ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทำให้เรารู้เนาะอ่าเดี๋ยวกล้องมาใกล้ๆหน่อย ก็จะเห็นได้ว่านี้เราลองเจียไปแล้วหนึ่งรอบนะครับจะเห็นได้ว่าเห็นไหมรอยที่ถูกเจียนี่คือรอยที่ถูกเจียแล้วนะครับเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าไม่ได้ครบวงนะครับแปลว่ามีเฉพาะบางส่วนที่โดนใบมีดเจียนะครับ ส่วนส่วนที่คดเนี่ยมันก็จะไม่โดนใบมีดเจียเนาะอ่าวิธีแก้ของเราคือถ้าเกิดมันคดไม่มากนะครับเราก็จะลองเจียดูก่อนเนาะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคดมากนะครับ ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนใหม่เลยนะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะอ่าโอเค ตอนนี้ราคาการเจียจานเราอยู่ที่ข้างละ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับสนใจใช้บริการติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด แปด หก หก ครับหรือที่ ไลน์ แอท เอ็ม ที ซี ไทย หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับอยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรกเราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามครับ สำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่เพราะเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับที่ร้านยางสีส้มๆข้างๆ Global House สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ